สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ อุ้ม iaumreview ดอท คอม ค่ะ วันนี้อุ้มก็พามาเจอกับของเล่นใหม่ของอุ้ม แล้วก็ของใครใครอีกหลายๆคนในนาทีนี้นะคะ กับเจ้า Pebble Time นะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปเปิดกล่องกันเลยค่ะ เวลาที่เจ้า Pebble เนี่ยส่งของมานะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นกล่องแบบนี้เลยข้างหน้าเขียนว่า it is it's time นะคะ รอบๆก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็มีเป็นรายละเอียดของการส่งเฉยๆนะคะ มาเปิดกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะคะ พอเปิดขึ้นมาปุ๊บ นี่เราก็จะเจอเจ้า Pebble อยู่นะคะ อยู่ตรงนี้ Pebble Time อยู่ตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็มีคู่มือนะคะ ที่เราก็คงจะไม่ได้สนใจเท่าไหร่นัก แล้วก็นี่นะคะ สายชาร์จ นี่สายชาร์จ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็หัวชาร์จของมันเนี่ยเป็น magnetic แบบนี้ก็คือสามารถที่จะเสียบเข้ากับตัวนี้ได้เลย ตัวเครื่องนะคะ เดี๋ยวอุ้มมาให้ดูนิดนึงคือที่สภาพมันแยกออกจากกันแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันมาด้วยกันแบบนี้นะคะ คือมีสาย สายเป็นสาย สายซิลิโคนแบบนี้ติดอยู่นะคะ แต่ว่าที่อุ้มแยกออกมาเนี่ยเพราะว่า ตัวสายของมันค่ะ จะเห็นได้ว่าสามารถที่จะ ถอดออกได้นะคะ เพียงแค่ดึง ดันลงส่วนนี้นิดนึง เราสามารถที่จะถอดสายเดิมออกมาเก็บได้นะคะ แล้วก็ก็ให้ร้านนาฬิกาค่ะ ช่วยใส่ใส่สายด้านบนด้านล่างตรงนี้ให้นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะสามารถเอาไปใส่ใน พวก สายอื่นๆได้นะคะ แบบง่ายๆเลยตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าค่ะว่าตัวเครื่องเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เรามาลองดูที่ตัวหน้าปัดนาฬิกาของมันก่อนเลยนะคะ ตัวนาฬิกาเนี่ยเจ้า Pebble Time เนี่ยจะทำจาก รอบๆเนี่ยนะคะ จะเป็นโพลีคาร์บอเนตค่ะ ส่วนด้านในเนี่ยจะเป็น stainless steel นะคะ หน้าจอเนี่ยหน้าจอจริงๆของมันเนี่ยขนาดอยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้า นะคะ คืออยู่ในช่องเล็กๆ นี่นี่เองเล็กมากเลยนะคะ แต่ก็ ถ้าเอามาใช้จริงๆ ก็ไม่ได้ถือว่าเล็กเกินไปสำหรับการมองพวก notification นะคะ ส่วนด้านหลังค่ะ ตรงนี้อย่างที่บอกว่าจะมีคำว่า Pebble อยู่นะคะ แล้วก็ จะมีส่วนในของที่จะสามารถเราสามารถเอาสายชาร์จมาปุ๊บใส่ได้นะคะ ชาร์จก็จะแบบนี้ค่ะ นี่ เราเอาสายชาร์จมานะคะ แล้วก็ แตะอย่างนี้ได้เลย ก็คือห้อยได้อย่างนี้เลยนะคะ มันไม่หลุดค่ะ เวลาชาร์จก็อุ้มก็ชอบชาร์จ แล้วก็ค้างไว้อย่างนี้ค่ะ แต่ก็ถ้าใครระวังหลุดก็หาอะไรมาวางดีๆนะคะ แล้วก็ นอกจากสายนอกจากที่ชาร์จตรงนี้นะคะ ตัวนี้มีเขียนไว้ว่า Champion Kickstarter Backer นะคะ คือพอดีคนที่อุ้มสั่งมาเนี่ยเขา มีการสั่งในรุ่นก่อนๆมาแล้วทำให้ตัวนี้เนี่ยเขาได้เป็นแชมเปี้ยนนะคะ ก็จะมีสลักหลังแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเนี่ยจะบอกไว้เลยว่ามันกันน้ำที่ สามสิบ เมตร จุดเด่นของมันนะคะ คือมันกันน้ำได้เลย เดี๋ยวอุ้มจะไปลองแช่น้ำดูตอนท้ายนะคะ ว่ามันกันน้ำได้จริงหรือเปล่า แล้วก็ถ้ารอบตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะมีสองมีทั้งหมดสามสีนะคะ ก็จะมีสีนี้ มีอันนี้เป็นสีดำมีสีเงินเงินนะคะ ขาวๆ แล้วก็อีกสีหนึ่งคือสีแดงค่ะ ด้านซ้ายของมันนะคะ ก็จะมีปุ่มหนึ่ง จะเป็นปุ่ม Home อ่าเป็นปุ่ม Back นะคะ ปุ่ม Home ก็จะกดที่ตรงนี้ค่ะ ส่วนด้านขวาของมันเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ปุ่มค่ะ เป็นปุ่ม อันนี้เขาเรียกว่าปุ่มอ่าเป็น past นะคะ อันนี้เป็น present อันนี้เป็น future ค่ะ ก็ตามชื่อของมันคือกดแล้วก็จะแสดงสถานะตามนั้นเลย เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องเลยนะคะ ทำการกดเปิดโดยปุ่มด้านซ้ายนี่ค่ะ ความประหลาดของ Pebble นะคะ คือมันสตาร์ทมาขึ้นมาได้เร็วมาก และที่สำคัญของมันคือ มันมองในที่ มองกลางแจ้งนะคะ อย่างนี้ค่ะ ได้ชัดเจนกว่ามองในที่ร่ม แปลกดีนะคะ สมมุติเราใช้เครื่องอื่นๆเนี่ย เราอาจจะมองกลางแจ้งแบบนี้ รู้สึกว่ามันเฮ้ยสะท้อนจังเลยนะคะ แต่ว่าเจ้า Pebble เนี่ยมองในมองในแดดเนี่ยจะดีมากๆเลย เดี๋ยวอุ้มขอประกอบร่างกับสายนาโต้นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวอุ้มเอามาใส่สายนาโต้ให้ดู แล้วก็มาดูกันต่อเลยว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ